โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อ 21 เมื่อวางลูกบาศก์ตามความสัมพันธ์ข้างล่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในการวางครั้งที่ 11 จะต้องใช้ลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูก โจทย์ข้อนี้ก็ให้นักเรียน ฝึก สังเกตนะคะ หาแบบรูปของความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะต้องฝึกเรื่องนี้มากๆ แล้วก็จะมองเห็นความสัมพันธ์ได้ชัดเจนนะคะ จากเห็นภาพที่วางเนี่ยวางครั้งที่1เนี่ยมีลูกบาศก์เพียง1ลูก ในการวางครั้งที่2เนี่ยก็จะเห็นว่ามีลูกบาศก์ ต่อที่ด้านนอกนะคะที่มุมมาอีก4ลูก พอการวางครั้งที่3ก็มีการต่อลูกบาศก์ที่มุมกับที่ตรงกลางต่อมา แล้วเขาถามว่าในการวางครั้งที่11เนี่ย จะต้องใช้ลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูก จากที่พอเรามองภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพ3มิติทำให้เราเห็นไม่ชัด เดี๋ยวดิฉันจะจำลองออกมาเป็นภาพ2มิตินะคะ โดยใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad ให้นักเรียนเห็นจะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ เอาล่ะ จากภาพเริ่มต้นเนี่ยนะคะ รูปแรกเราก็จะเห็นว่าเขาได้จากการวางเนี่ย รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยตอนนี้เหลือเป็น2มิติแล้วนะคะ ก็มีแค่1รูป พอรูปที่2เนี่ยจาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส1รูปนี้นะคะ เราก็จะวางมารอบเอาภาพ แถวที่2เนี่ยมาวางต่อที่มุมนะคะ ต่อที่มุมรอบๆ พอภาพที่3ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มาจากภาพที่2นั่นแหละนะคะ แต่เราเอารูปมาต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเพื่อให้เห็นชัดเจนว่ารูปต่อที่มุมเนี่ยเป็นอย่างไรเท่านั้นเองนะคะ เราก็เอามาต่อ ที่มุมแล้วก็ที่ตรง ระหว่างช่องด้วยนะคะ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นคือเอามาวางที่มุมรอบๆอย่างนี้นี่เองนะคะ เอาละ ก็ได้เป็นภาพที่2ต่อไปภาพ ที่3ก็ จากภาพต่อไปเนี่ยนะคะภาพนี้ภาพต่อไปเราก็เอารูปมาต่อเหมือนเดิมนะคะก็คือมาต่อที่มุมเหมือนเดิมก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคือภาพที่เกิดขึ้นว่า แบบรูปนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเอาละ ต่อที่มุม เว้นไปช่องหนึ่งช่อง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจากการสังเกตแบบรูปจะเห็นว่าภาพนี้มี ลูกบาศก์1ลูกใช่ไหมคะพอภาพที่2เนี่ยก็จะมีลูกบาศก์ แถวละ2เนี่ย2แถวแล้วก็แถวละ1อยู่1แถว ขยับนิดหนึ่งนะคะ แถวละ2อยู่2แถวแถวละ1อยู่1แถว พอภาพที่3จะเห็นว่ามีแถวละ1 2 3แถวละ3เนี่ยอยู่3แถวและแถวละ2อยู่2แถว จากนั้นมาดูภาพต่อไปภาพที่4ก็จะเห็นว่ามีแถวละ4อยู่1 2 3 4แถวละ4อยู่4แถวแถวละ3 1 2 3แถวละ3อยู่3แถว เพราะฉะนั้นจากคำถามในการวางครั้งที่11เนี่ยนะคะก็จะมีลูกบาศก์11แถวแถวละ11ลูกและ10แถวแถวละ10ลูกนะคะ เราก็จะได้ว่า11แถวแถวละ11ลูกเนี่ยก็คือ121ลูกแล้วก็10แถวแถวละ10ลูกก็คือ100ลูกเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ221ค่ะ